เจ้าอย่าแปะสามติด โตแต่เสือแต่โต
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอยายเพ็ญตอนเย็นๆค่ะ กับน้องไอด้า
ไปเถอะแม่บิตใส่เหรอนี่ เย็น ทำไมมันเป็นใส่แล้วนี่จะมาด้วยนี่นี่นี่
เดี๋ยวติ้งโมมันยัง
นี่ไปถือเมื่อบ่ะจะใส่เหรอนี่
เดี๋ยวก็เด้าวะ
นี่
แต่ซี่เฮ้ย
ซี่หลังตั้งออกเนี่ย
นกแค่ไหนงิด งิดงิดงิดนกแค่ได้แบบหรือ
ผัดผัก
โอ้ยตีเตะของจ้า บัตรมาคลิป เมื่อกี้มือตามเย็น
ด้วย มันโอ้ยนะ โอ้ถึงเป็นคนน้องหอยบ้ามันเธอหอยไม่รักเธอ แค่สิเนี่ย เราถึงเปียงได้ โอ้ อันนี้
มัม
ใส่กู
มัมมัม มัมเฮ้ย อันนี้ไม่กระเตราจอ ไม่กระเตรามาไว้ใหญ่จะกดใหญ่จอ อ้อยรุยอ้อยรุยทะโยรับวิ่งจอ อาจ้าจ้าจ้า อาจ้าจ้า ที่น่าพอบองกี่ อาจะ นังอ้อยกี่แต่มันอ้อยแม่นะ
เก๊เก๊มันเก๊
โว้ย มันกินมันใหญ่จะได้
โน่ ใหญ่ใหญ่หน่อยใหญ่เลยเว้ย เว้ยเตี้ย
สำลักน้ำ ใครนกกินลิงโอ้ยใส่เนาะลิง
นู่นเรื่องคงมีนู่นเจนพงเจ้าอยู่เยี่ยมพงมี
ลิง
เพลเพลเพลพงมี
แปลว่า
เพลว่ามันมีได้คนนะ ตันอ่ะ
ได้จ้ะจะได้จ้ะ
อะไรยายไปเอารองเท้าก่อนไหนไหนรองเท้ายา รองเท้ายา
อาจารย์จ้า
จ้า
มานี่มาไปเล่นนู่นมา
เป็นแต่นังเก็บมันเก็บแก้วยังปมตะมัดเลย
อยู่ตัวนาหนู
จริงเดียว
เตนุกิ่งดอยตรุยรุสบายนักกี้
เนาะนึกฟันไปนาติด
หาอะไร หารองเท้า
น้ำให้ยากไว้มาน้ำมายัดไว้ ไม่กินหรอก ไม่มาหรอก
ไม่ใช่อันนั้นมันใส่ไม่ได้ลูกมันใหญ่ เออมันใส่ไม่ได้ไม่ต้องเถียง
สีสดยลูกต่อ รู้บ้าเถอะ
ฮะ
รู้บ้า
เต๋ วันที่5นี่ก็น้ำเครียดเนี่ยสมัครทำไมหมด แต่เปรบ้านจนนอนตรดนี่ จ้าแจ้
แต่บัดเยอะเอกสารเจ็บเรา มาชุดนะนี่ลองไปฉันแล้ว
ฮะ
เอาทำชุดนี้นี่ลองไปฉันแล้ว
ใครมาใครมา
ไปกับป้า
ใครไม่ต้องเลย
ไป
ใครไปจับปลาไหน โอ้ไม่ไปจมน้ำ
ไม่เจอ
ผิดที่เอาเนี่ยใส่รองเท้าผิดข้าง ดักทำไมสั้นเปียกคอดักทำไมดักเปียกคอข้างเย้เปียกคอ
เอาถือไปจับปลากับใครน่ะนะ
ออกก่อนถอดออกก่อนมันจะเก็บ
ไปกับใครนะ
จับ เจ็บหน่อย
อะไร
ไปเล่นน้ำอย่าไปเล่นน้ำโดนนะอย่าไปเล่นน้ำ
จะไปกับปลา
จับปลาที่ไหน
แมคโครลีโอรองเท้าอยู่ไหน
แมคโครโลโอด้วย แมคโคร ยายแมคโครไม่ให้รอหนู
อย่าเอาครูไปแมคโคร
เอาโคไปทำอะไร
ไปกับปลา
จับตรงไหน
ตรงนั้น
ตรงไหนตรงนั้นอ่ะ
ตรงปลาตรงนั้น
น้ำลึกไหมล่ะ
อยู่เพาะไอ้น้องเจ้าเพาะบอลีโอไอ้ตัวนี้เพาะบอ
ต้องใส่รองเท้าพุทไป มันไม่เจอ
ว่าตัวนี้เพาะ
ลิงเพาะตรา
เยซูอย่ายืมตรงข้างจะบานตีดอร์เววาน อาลีโอชอบจับเจ้าอาลีโอนักลังจับมา
อาเจเจเจอาเจเจเจ เอาคนหนึ่งใส่คนหนึ่งรื้อเอา เออมันจะเสร็จไหม เสร็จไหม มันรีลงตามเพลาแต่นุ่งอยู่เมื่อกะ มานี่เลย
จัดการเดี๋ยวเซินบ้าน
มานี่เลย
กดเอา
นู่นน่ะนู่นน่ะ เล่นอยู่แถวนู้นแหละนู่นนู่นน่ะนู่นน่ะได้ยินแต่เสียง
มันก็จ่อยโอ้ย ไม่ใช่ไงไอ้
มันลื้ออีกแล้วนั่นน่ะ ไอ้ด้ามาเร็วก็ไปแล้วเร็วๆมา เร็วๆไปหาพี่เร็ว
โทรศัพท์นี่มันโอ้ 5 โมงเจียงหอยไปเถอะ
เออ
ไม่เอาโอ้ย ไอ้ซีน่าบายเมาบอก ตาเบียร์กินรถมาบายกันเลย
เออเร็วๆ แล้วจะเดินบ่นอะไร
ตาม โอ้ซีสุดได้จอกเดี๋ยวดาบด ตรอยตรอยมันก็มีซีเด้
เตือนกี่บันเลขใบตู้ติ
มาเลยโอ้ย
เลขท้าย3 ตัว
แม่น
อืม
มาสละ
มาสันเลอะมาสันเลอะลูกประมาณสันเลอะติ
มาสละก็บุญเปื่อนแม่น
อืม
ปะต้องหอย ว่าจะไปเตราคลัง บิ๊กดิวเต้สูติงลัง
เอาหนูก็ซื้อ1180กับ1กับ0990อ่ะ มันออก8
83
เออ
โอ้มันเมียนราน้องน้องคือทะเลดงโมเดเดแม่น
อืม หนูชอบหลัก8ไง
นี่มาสละน้อยไปเถื่อนี่
อืม
อ๋อมันสมพัน
โอ้ยมันเล่นน้ำตรงไหนมานั่นน่ะ หนูมานี่
เลขหน้าสามตัว
อ่ะดิ่ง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 เดะ ดิ่ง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  นี่ เอออ่ะจริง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 
บอตบลาเต้บ้านโมวิกะ อยู่เต้ โอ้ฟังสนามบายซะ บาย
อ่ะจ้าจ้าเออจ้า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  เออจ้าจ้า
ตีตีตีเออ
จ้าจ้า
โอ้แต่เรื่องงานสีนี่เหรอโอ้ยตี จักสีเฮ็ดหยังกินดอก
ไปลื้ออะไรอ่ะ ลื้อแล้วลื้อแล้วลื้อแล้ว หน่อไม้ย่ามัน เอา หน่อไม้ย่าหน่อไม้ย่า
เต็งกับ83เด็กเลยอะไร
ทิ่มตาเอานะลูก จ้า จ้า จ้าก่อนเลย จ้า